มัจจุราชสีรุ้ง ตอนหญิงสาวแห่งสาละวิน บทที่ 8 โดยพนมเทียน ภายในห้องหมายเลข A12 บุรุษผู้เป็นเจ้าของห้องเพิ่งจะผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้ามาเป็นชุดนอนทันทีนั้นออดโทรศัพท์ที่วางอยู่บนโต๊ะเล็กระหว่างเตียงคู่ก็ดังเรียกขึ้นเขาคว้าขึ้นมาทันทีผู้ที่เรียกขึ้นมาคือเสมียนประชาสัมพันธ์ของโรงแรม ท่านครับ ผู้หญิงที่ท่านสั่งไว้กำลังจะขึ้นไปบนห้องของท่าน ให้เขาขึ้นมาได้เลยสงครามตอบลงไปโดยเร็ว บอกเขาด้วยนะว่าฉันย้ายห้องแล้วระวังจะเข้าห้องผิด เห็นบอกว่าเข้าห้องผิดไปทีหนึ่งแล้วล่ะครับเพราะท่านให้กุญแจไว้นี่กลับลงมาถามผมที่เคาน์เตอร์ข้างล่างผมจะส่งขึ้นไปเดี๋ยวนี้นะครับ ดีมากบอกเขาด้วยว่าผลักประตูเข้ามาได้เลยไม่ได้ล็อกไว้ครับท่านจะดื่มอะไรไหมครับยังไม่ต้องล็อกถ้าต้องการจะเรียกลงไป เขาวางหูแล้วก็ลงนอนแผ่สูบบุหรี่อยู่บนเตียงสบายอารมณ์ ฟ้ามุ่ยไม่อกอวบตะโพกอัดเพื่อนนอนผู้ถูกกับรสนิยมของเขากำลังขึ้นมาหาแล้วหล่อนไม่เคยทำให้เขาผิดหวังในเรื่องบนเตียง เพียงครู่เดียวเสียงลูกบิดประตูก็ลั่นกริกเบาๆฝีเท้าแผ่วแชบช้าครู่หนึ่งย่างเข้ามาเขายังไม่สามารถจะมองเห็นผู้ที่ก้าวเข้ามาได้เพราะมุมของห้องบังเอาไว้ แต่ร้องบอกออกไปว่าล็อกประตูด้วยแม่ทูลหัวแล้วก็เข้ามาจูบฉันเหมือนอย่างที่เคยทำมีเสียงล็อกประตูอย่างเยือกเย็นแล้วเงาของสตรีหนึ่งก็ปรากฏลับแนวมุมบังของผนังคอนกรีตห้องน้ำไปตามแนวทางเดินด้านปลายตีนเตียงที่เขานอนอย่างสุขอารมณ์ เห็นเพียงแวบเดียวสงครามก็รู้สึกแปลกตาไปฟ้ามุ้ยไม่ได้มีรูปร่างเพรียวถึงเพียงนี้เขาขมวดคิ้วเอาข้อศอกยันตัวผงกครึ่งนั่งครึ่งนอนร่างในชุดสีชมพูสุดกายลงนั่งบนเก้าอี้นวมรับแขกที่ตั้งอยู่ด้านปลายตีนเตียงอย่างสงบนุ่มนวลสงครามอุทานออกมาคำหนึ่งอย่างงงๆกระพริบตาจ้องมันก็เป็นเวลาเดียวกับที่หญิงสาวผู้นั้นถอดแว่นตาออกพร้อมกับสลัดผมปิ่นล่าเขาพังงะตัวแข็งมันถูกสาปให้เป็นหินไปชั่วขณะร้องออกมาลั่นห้องตาเบิกโพลงเมื่อมองเห็นใบหน้านั้นได้ถนัด ริมฝีปากได้รูปงามคู่นั้นยิ้มน้อยๆพร้อมกับก้มศีรษะลงนิดหนึ่งกล่าวมาด้วยน้ำเสียงอันเย็นสงบ เป็นตรงข้ามกับอีกฝ่ายซึ่งณบัดนี้มีความรู้สึกไม่ผิดอะไรเหมือนกับนรกครอบอยู่บนหัว สิ่งที่เราไม่คาดฝันมักจะเกิดขึ้นได้เสมอใช่ไหมคะแสนผา สงครามหรืออีกนัยหนึ่งเจ้าฟ้าแสนผาแห่งรัฐเชียงตงตะลึงงันอยู่เช่นนั้นอึดใจใหญ่หน้าซีดเป็นกระดาษราชธิดาแห่งแคว้นฉานหัวเราะเบาพริ้วกล่าวต่อมาว่าทำไมเห็นหน้าคู่มั่นถึงทำหน้ายังก็เห็นผีอย่างนั้นหรือว่าเดี๋ยวนี้ฉันไม่สวยเหมือนแต่ก่อน พลางคิ้วงามข้างหนึ่งก็เลิกขึ้นน้อยๆรอยยิ้มที่พริ้มพักอย่างนั้นวงหน้าอันงดงามหมดจดดวงนั้นแน่ละในชีวิตของเขาเองก็ยืนยันได้ว่าไม่เคยพบหญิงคนใดที่เหนือไปกว่าแต่ยามนี้เจ้าแสนผาแลดูแล้วแสยงเข้าไปถึงขั้วหัวใจเพราะอำนาจอกุศลทุจริตที่ตนเองได้ก่อไว้ เขาฝืนหัวเราะออกมาให้เป็นปกติที่สุดเพื่อกลบเกลื่อนรอยพิรุธของหัวใจปิ่นล่าฉันไม่นึกเลยว่าจะได้พบเธออย่างไม่นึกไม่ฝันแบบนี้ไปยังไงมายังไงกันนี่พร้อมกับพูดเจ้าแสนผาขยับตัวจะลุกขึ้นแต่แล้วก็ชะงักเพราะคำสั่งเรียบๆแต่เฉียบขาดในน้ำเสียงว่าอยู่กับที่ตรงนั้นละข้าแสนผา ฉันดีใจเหลือเกินที่ได้พบเธอปิ่นล่าเขาแข็งใจพูดกลัวหัวเราะออกมาเหงื่อเริ่มผุดซึมขึ้นที่เหนือริมฝีปากและหน้าผากทั้งที่อากาศในห้องเยือกเย็นเสียงที่พูดมันปราพร่าอย่างไรพิกล แล้วก็งงไปหมดที่อยู่ไม่อยู่เธอก็โผล่พรวดเข้ามาแบบนี้ ก็บอกแล้วไงว่าสิ่งที่เราไม่คาดฝันมักจะเกิดขึ้นได้เสมอฉันเองก็เคยงงคิดไม่ถึงมาก่อนเช่นกันเกี่ยวกับตัวเธอ มีอะไรเกี่ยวกับตัวฉันเหรอแสนผาตาไม่ได้กระพริบเลยขณะที่ทอดนิ่งมาแต่อีกฝ่ายหนึ่งริมฝีปากยังคงละไมไปด้วยรอยยิ้มอยู่เช่นนั้น เราจะไม่ตัดพ้อต่อว่าอะไรกันมากนักแสนผาหล่อนพูดต่ำๆไม่สืบความยาวสาวความยืดด้วยเมื่อเธอเห็นฉันในลักษณะเช่นนี้เธอก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไรเอาละฉันจะให้โอกาสแก่เธอเป็นโอกาสอันยุติธรรมที่สุดแต่ไม่ทราบเหมือนกันว่าเธอจะเลือกเอาโอกาสนี้หรือไม่โอกาสอะไร แสนผาถามมาเสียงแหบแห้งเกือบไม่มีเสียงผ่านลำคอ ส่งเอกสารและรายงานทุกชนิดที่เธอเตรียมจะมอบให้สืบราชการลับม่านมาให้ฉันเสียแล้วเธอไปกับฉันไปไหน กลับชมรมกู้ชาติของเราขณะนี้ทุกคนกำลังรอคอยเจ้าแสนผาเสนาธิการใหญ่ที่ปรึกษาอยู่ด้วยความระลึกถึง ยิ้มของเจ้าแสนผาคราวนี้ดูเหมือนแสยะยักไหลแล้วเธอก็เป็นคนสั่งให้เอาฉันไปหลักประหารอย่างนั้นสิกุหลาบไฟแห่งแคว้นฉานยิ้มเย็นสั่นหน้าช้าๆถ้าฉันมีความคิดที่จะตัดสินด้วยตัวของฉันเองแล้วก็ฉันคงไม่ขอเชิญให้ไปกับเราหรอกแล้วก็ไม่พูดอะไรให้เสียเวลาด้วยทุกสิ่งทุกอย่างสุดแล้วแต่ที่ในคณะขุนศึกของเรา เธอทำงานอาจหาญเกินตัวนะปิล่าเขากล่าวเยาะๆเรื่องของการกอบกู้อิสรภาพเป็นเรื่องที่จะต้องทำกันอย่างอาจหาญและเอาชีวิตเป็นเดิมพันถ้าขี้ขลาดตาขาวเห็นแก่ความสุขส่วนตัวคิดแต่จะปลีกหนีรอดมีหนำซ้ำยังหักหลังทรยศต่อเผ่าพงอย่างเธอชาติของเราก็เป็นขี้ข้าเขาตลอดไป ขอให้ฉันพูดอะไรสักนิดเถอะ แสนผากระดกลิ้นออกมาเลียริมฝีปากอันแห้งผากตากลอกกลิ้งคมไวเริ่มแสวงหาลู่ทางเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ตาจนของตนเอง ถ้าไม่เสียเวลามากนัก ฉันไม่ได้ทรยศหักหลังขบวนการกู้ชาติฉันเพียงแต่ปลีกตัวพ้นออกมาเพราะเบื่อไม่อยากจะเกี่ยวข้องกับการเมืองเท่านั้นและก็ไม่ได้ติดต่อกับม่านอย่างที่เธอกล่าวหาต้องมีการเข้าใจอะไรผิดขึ้นแน่ทีเดียวโปรดฟังฉันบ้างอย่าเชื่อแต่สมุนสอพลอของเธอนักเอาละฉันอนุญาตให้เธอพูดได้แค่นี้อยากพูดอะไรอีกก็ได้แต่ต้องไปพูดในที่ประชุมของเราลุกขึ้นแล้วก็แต่งตัวได้แล้วฉันให้เวลาเธอ5 นาที อดีตเสนาธิการแห่งชมรมกู้ชาติไทยใหญ่ผ่อนลมหายใจลึกประสาททุกส่วนของเขาบัดนี้ถูกศูนย์บงการจากสมองสั่งให้เตรียมพร้อมทว่ามันก็ถูกเก็บงำแฝงซ่อนอยู่ภายในอย่างสนิทภายใต้สีหน้าอาการอันแช่มช้าเยือกเย็นฝืนใจพูดออกมาปนอาการยิ้มเยาะว่า ดูเธอช่างมีอำนาจเหลือเกินนะปิลล่าขอให้รู้ไว้ด้วยว่าที่เนี่ยไม่ใช่แผ่นดินของเธอไม่ใช่อาณาบริเวณอันเป็นขอบเขตของอำนาจที่เธอจะสั่งการอะไรได้ตามใจชอบอยากรู้นักเธอเอาอะไรมาบังคับฉัน ฉันจะให้โอกาสเธอพูดอะไรต่อไปเพียงแค่ระยะที่ฉันนับ1 ถึง 3เท่านั้นเอาละ1หล่อนตอบเรียบๆแต่เฉียบขาดดุดันในความหมายแสนผาเหงื่อซึมชำเลืองไปยังมือข้างหนึ่งของหญิงสาวที่วางไว้บนตักซึ่งขณะนี้มีผ้าพันคอวางทับไว้อีกชั้นแน่ละเขารู้ว่าภายใต้บังของผ้าพันคอผืนนั้นคืออะไรมันต้องไม่ใช่ลิปสติกหรือดินสอเขียนคิ้วแน่ ถ้าเธอฆ่าฉันที่นี่เธอก็ไปไม่รอด2เขาถอนหายใจเฮือกแล้วผุดลุกขึ้นยืนอย่างยอมจำนนพยักหน้าเอาละไม่ต้องนับเป็นอันว่าฉันยอมไปกับเธอ ริมฝีปากสีมารูนบนใบหน้านั้นสยายออกไปเล็กน้อยมองเห็นฟันมุกเป็นเงางามแต่แสนผามองไปลักษณะสแยะแยกเขี้ยว ฉันรู้เธอไม่ใช่คนโง่แสนผา บุรุษผิวหยกอันเคยเป็นบุคคลสำคัญที่สุดคนหนึ่งของขบวนการหนุ่มศึกหาญเดินตรงเข้าไปที่ตู้เสื้อผ้าซึ่งอยู่ใกล้ๆกับเก้าอี้รับแขกที่หล่อนนั่งอยู่ห่างเพียง3 ก้าวที่เขากะคำนวณไว้แล้วอย่างแม่นยำครั้นแล้วอาการที่แช่มช้าเหนื่อยก็เปลี่ยนไปจนดูไม่ทันลักษณะเหมือนงูแหวงฉกฉะนั้น มันลั่นเพียขึ้นอีกครั้งเม็ดตะกัวเคลือบเปลือกแข็งเจาะทะลวงเข้ากลางหน้าผากของแสนผาทะลุกะโหลกด้านหลังแล้วกระทบกับพื้นหินขัดมันของห้องแตกเป็นฝุ่นแฉลบไปบี้แบนอยู่ยังมุมห้องด้านหนึ่งเจ้าฟ้าแห่งเชียงตงผู้ทรยศต่อขบวนการกู้ชาติทะลึ่งพรวดแขนขากระตุกพรวดและเลือดมันสมองไหลซึมออกมาจากรอยบาดแผลอันน่ากลัวนั้นเขาสนิทนิ่งหมดลมปราณในเวลาเพียงไม่ถึงกึ่งอึดใจ มัจจุราชสีรุ้งยิ้มออกมาจางๆมันเป็นรอยยิ้มที่ไม่มีอะไรจะน่ากลัวเท่าอึดใจหนึ่งที่หล่อนยืนพินิจดูร่างที่นอนจมกองเลือดอยู่แล้วยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูจากนั้นก็เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วด้วยอาการของนางเสือดาวตรงเข้าไปรื้อกระเป๋าเดินทางและข้าวของสัมภาระของเจ้าของห้องที่นอนเป็นศพอยู่อย่างถี่ถ้วนที่สุดสีหน้าเต็มไปด้วยอาการตรีตรองครุ่นคิดตรวจละเอียดไปยังโต๊ะตู้ภายในห้องทุกแห่งตาหรี่ลงริมฝีปากเม้มสนิท ผิดหวังไม่มีสิ่งที่หล่อนต้องการให้ค้นพบ หล่อนดูนาฬิกาอีกครั้งสะบัดอุบอิบอยู่ในลำคอแล้วพริบตานั้นเองก็ถอยออกมาที่ประตูใช้ผ้าพันคอจับลูกบิดเปิดแง้มชะโงกหน้าออกไปสำรวจข้างนอกเมื่อเห็นว่าปลอดภัยจึงตั้งล็อกประตูด้านในแล้วก้าวออกไปโดยเร็วดึงประตูปิดสนิทลงตามเดิม